สวัสดีครับผมวันนี้ก็มา แนะนำวิธี โอนเหรียญไป Binance ไทยนะครับผมอาจจะทำกันหลายครั้งแหละแต่ว่ามีการโอนผิดอยู่บ่อยๆนะครับผมเหตุผลที่โอนผิดนะ อันตรายนะผมในการโอนนะ วันนี้ใครสักคนให้เราเข้ามาตรง wallet ห้ามกดตรงนี้เด็ดขาดเลยนะผม ห้ามกดโอนนะครับผมตรงนี้มันจะผิดนะครับผม อ่าไม่ต้องกดมาตรงนี้นะครับผม ไอ้คำว่าโอนเนี่ย ไม่ต้องกดนะครับผมคำนี้ ลบทิ้งไปเลยผม เนาะ ให้เรากดไอ้ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยขีดสามขีดเนี่ยตรงนี้ อ่าให้มันขึ้นหน้านี้แล้วก็เลือกดูว่าเราจะทำอะไร อ่า แต่ถ้าชัวร์สุดอะคือ คิว อาร์ code ดีที่สุดเลยนะครับผมในความคิดผมนะ ความคิดผมก็คือ คิว อาร์ code อันนี้เราก็คิดดูเนี่ยอ๋อเราจะเอาอะไรนะ ถอนอ่าถอนนี่ก็คือเราจะถอนเข้าไปที่ Binance ไทยหรือ MEXBit Bitazza Bitkub อะไรพวกเนี้ย ที่มันสามารถรองรับเหรียญที่อยู่ได้อะที่เราสมัครที่เรามีในแอปอะไม่จำเป็นต้อง แอปที่กล่าวมาก็ได้แอปอื่นก็ได้ที่มันรองรับกันอะอะไรประมาณนี้ต้องดูดีๆนะบางแอปมันไม่รองรับกันนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ ดับเบิลยู แอล ดี อ่า แอป อ่าเห็นปะมันก็จะมีอยู่เนี่ยอันนี้ผมก็คือเราเรามันจะขึ้นมาตัวที่เราโอนประจำนะครับผมอ่าตัวนี้เราสามารถ คัดลอกที่อยู่ได้แอปอะไรก็ได้ อ่าถ้าเราส่งปุ๊บมันก็จะขึ้นประจำเลยส่งสักครั้งสองครั้งมันก็จะล็อกไว้ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยเราคัดลอกที่อยู่ อ่า นี่นะครับผมที่อยู่นะ อ่า อย่าลืมกดตรงนี้นะผมที่อยู่กันปะ เราคัดลอกตรงนี้ไปวาง ในที่แอปนี้ อ่า ประมาณนี้นะไม่งงนะ อ่าก็เราที่อยู่เนี่ย นี่คือที่อยู่เราก็ไปวางเนี่ยไปวางที่แอปนี้ อ่ามันก็ยังมีบอกว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่ เห็นปะ เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ อื่นๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมา อ่าแอปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยที่ อื่นๆอ่าใช่ปะ แต่เราต้องดูให้ดีนะครับว่าคำว่าอื่นๆเนี่ยว่าแอปเนี่ยมันรองรับกับที่เราใช้งานอยู่หรือเปล่า แอปมันมีหลายแอปมีหลายเว็บไซต์นะครับผมแต่เราต้องดูว่า ดับเบิลยู โอ อาร์ เนี่ยมันรองรับกันไหม อ่าแต่ถ้า ดับเบิลยู โอ อาร์ เขาก็จะแนะนำให้อยู่ เอ่ออะไรเนี่ย Bitkub บิตเอ่อ Binance ไทย เอ่อ MEXBit พิซซ่าอะไรพวกเนี้ย พิคัพอะไรพวกเนี้ย อ่าเขาจะแนะนำอยู่อย่างเงี้ย อ่าแต่อื่นๆนี่ก็ไม่แนะนำนะครับผมอ่าไม่แนะนำเนาะ เพราะมันผิดพลาดมามันหายไปในอากาศอะไรเงี้ยมันดึงคืนไม่ได้ไงอ่า เขาก็จะบอกอย่างชัดเจนเลยเห็นปะแต่ถ้าถ้าเราส่งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแอปเนี่ยก็คือ เขารองรับกันนะครับผมก็คือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่าไม่งงนะครับผม เนาะกดสามขีดตรงนี้ ตอนนี้เหรียญก็ราคาตกนะครับผมอ่ากดถอนอ่ากดตรงนี้ อ่าที่อยู่ที่รู้จักตอนเราส่งบ่อยก็จะรู้จักนะครับผม อ่า กดสูงสุด มันจะมี กดไปเลยสูงสุดดำเนินการ ถอนรับ เรียบร้อย เราก็ดูไปยัง ไปแล้วไปในอากาศแล้ว <laughs> ก็เข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมก็ใช้เวลานานอยู่นานเร็วก็แล้วแต่จังหวะนะตรงนี้อ่าบอกมาได้เหมือนกันนะว่า จะมาไวไหมอะไรอย่างช่วงหัวค่ำนี่ก็จะนานนิดนึงเนาะคนใช้บริการค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะการโอนมานี้ ใช้เวลานานอยู่แล้วครับผมตรงนี้นะ ใช้เวลานานอยู่ คนเยอะก็นานนะ ก็ตามนี้เนาะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการโอนเนาะให้ระวังดีๆนะครับผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะ ก่อนจบคลิปนะครับผมก็คือห้ามกดโอนตรงนั้นนะ ห้ามกดตรงนี้นะ ให้ให้กดมาขีดตรงนี้ ถอนแล้วก็กดตรงนี้ แล้วกดแล้วทีนี้เรามีที่อยู่ของแอปอะไรอ่ะ เราก็เพิ่มที่อยู่ใหม่ตัวนั้นเข้าไปนะครับผมคือคัดลอก ที่อยู่ของเราอ่ะ เราสมัครแอปอะไรก็ก็แล้วแต่อ่ะสี่ห้าแอปอ่ะที่เอ่ยไปตอนต้นคลิปอ่ะสี่ห้าแอปอ่ะ เนี่ย สี่ห้าแอปอ่ะเนี่ย ในห้าแอปเนี่ยเราสมัครแอปไหนเราคัดลอกที่อยู่ตัวนั้นมา อ่าคัดลอกที่อยู่แล้วก็มาวาง อ่าแล้วก็ดูให้ดีนะครับผม แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็สามารถโอนไปสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ดูก่อนก็ได้อ่าว่ามันเข้าปะ ศูนย์จุดหนึ่ง โอนขั้นต่ำนะ ประมาณหนึ่งสตางค์นะครับผมอ่าลองโอนดูก่อนเนาะแต่นี่ที่ผมโอนแม็กแม็กเลยโอนไปทั้งหมดเลยก็คือผมโอนเอ่อ ก็คือโอนบ่อยนะครับผมก็คือก็คือโอนประจำนะครับผมเราก็พอเราล็อกไว้แล้วไง อ่าก็คือล็อกไว้แล้วนะครับผมอ่าเนี่ยสองแอปเนี่ยก็คือผมล็อกไว้แล้วนะ ตัวไหนก็ได้สองแอปเนี่ยก็คือโอนประจำนะครับผม เราก็สามารถกด max ได้เลยเนาะก็ตามเลยนะคลิปนี้เนาะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ